ท่านผู้ชมครับ <laughs> ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ คือด้วงสาคู หรือว่าด้วงมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> สดๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ย หลังจากที่จารเจียงได้ขุนมาได้ 3-4 วันนะครับท่านผู้ชม เห็นมันตัวอ้วนๆแล้วนะครับ เราเอาผลไม้ให้มันกิน กินเสร็จนะครับ โอ้โห ทีนี้แหละครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะทำเมนูพิเศษนะครับ เมนูด้วงแช่น้ำปลา <laughs> ดิ้นดุกดิกดุกดิกนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ตัวอ้วนเลย โอ้โห สดๆครับ วันนี้ได้มานะครับ เอามาเลี้ยงไว้ 2-3 วัน เอามาขุนนะครับ ขุนเสร็จ เราก็ลองดูนะครับ ว่าสดๆมันจะเป็นยังไง <laughs> นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะทำตามนะครับ เป็นความสามารถพิเศษ <laughs> จารเจียงนะครับ ลองชิมดูนะครับ มันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปากมันจะแข็งๆนะครับ นี่ปากมันจะแข็งๆ นี่เห็นไหม ปากแข็งๆ แต่ตัวมันนิ่มนะครับ นิ่มมาก แล้วก็มันมีโปรตีนนะครับ อยู่ในตัวของมัน อันนี้เขาเรียกว่า ด้วงสาคู หรือว่าด้วงมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ล้างน้ำสะอาด ดูสิครับ โอ้โห ตัวขาวอวบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ เราเอาผลไม้ให้กิน เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ ว่าเมนูด้วงแช่น้ำปลาจะเป็นอย่างไร <laughs> ท่านผู้ชม ติดตามชมได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ดูนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ต้องจับหัวมันอย่างนั้นน่ะ ระวังมันกัดนะครับปากมันแข็งแต่ ตรง ตัวมันอะลำตัวมันจะนิ่ม <laughs> ดิ้นปั๊บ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 นะครับ กินดิบก็ได้นะครับแต่ว่าต้อง ล้างให้สะอาดนะก่อนเนี่ยต้องแช่น้ำเกลือนะครับแช่น้ำเกลือ แล้วก็ <coughs> ล้าง น้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาดแช่ไว้นะครับอยู่เนี่ย นี่ <laughs> ปาดทิศเท่ายัวยัวเลยครับพี่น้อง นะ เราก็มาทำ น้ำจิ้มนี่ เอาลงเลยเนี่ยลงเลย นะครับ ท่านผู้ชมดู <laughs> มันจะดิ้นดักแดกดอกแดก ดิ้นดักแดกดอกแดกเยอะเลยครับ นี่ ใส่นี่เลย นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ทำน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลาหรือ <laughs> นะ นี่ดูดิ <laughs> ดูนะฮะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ ต้องจับหัวมันอย่างนั้น โอ้โห <laughs> มันครับอร่อย <laughs> แนะนำให้กินสุกนะครับอาจจะเอาไปนึ่งเอาไปทอดนะครับทอด สุกๆค่อยไปกินก็ได้นะครับ ครับ ให้กินสุก นะ นี่ เอาไปนึ่งถ้าจะดี นะ แต่เมื่อกี้สาธิตการกินดิบๆสดๆมันจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชม ก็ลองดู นะครับนี่เขาเลี้ยงขายเลี้ยงมาขายนี่300 บาทกิโลหนึ่ง ประมาณ250ถึง260ตัวนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คือน้ำจิ้มนะครับ รสเปรี้ยวนะครับเหมือนน้ำจิ้มกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราทำให้เปรี้ยวนะครับมีมะม่วงซอยนะครับมี พริกกระเทียมนะครับตำโขลกใส่กันนะครับมีมะนาวด้วยเปรี้ยวๆน้ำมะขามเปียกอย่างนี้ครับ ก็สามารถที่จะเอาด้วงสดๆนี่ ลอยคอเลยครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรา มันเป็นอาหารนะครับ เขาทำเพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นอาหารเราก็เอามา ทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ากินแบบสดๆดิ้นดุกดิกดุกดิกมันเป็นยังไง <laughs> ท่านผู้ชมลองดูก็ได้นะครับ หรือไม่กล้าก็ไม่เป็นไรนะครับ จารเจียงโชว์ให้ดูครับวันนี้ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ นี่มันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกมันเป็นโปรตีนเป็นอาหารของ มวลมนุษย์นะครับ <laughs> โดยเฉพาะ คนที่ชอบแมลงนะครับ กินแมลงนะครับ โอ้ยอร่อยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม
แนะนำให้กิน เก็บหัวมันไว้ <laughs> ท่านผู้ชม ดูฮะ มัน <laughs> หนังมันจน หนึบๆนิดนึง เข้าท่า เนี่ยแล้วจะเอาไปเลี้ยง เลี้ยงดูว่ามันจะ เป็นยังไง จะเหลือสักตัว เลี้ยงพอ ระยะหนึ่งก็เอามาแช่น้ำปลาต่อ <laughs> ครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามจารเจียงนะครับ ด้วงมะพร้าว อร่อยนะครับ มีโปรตีน อุ้ย กัดปาก <laughs> ต้องระวังนะกัดปาก อ๋อ อันตราย <laughs> แต่ก็เสียวได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปนะครับ คลิปต่อไป ติดตามครับ ขอบคุณครับ หนังมันจะ นิดนึง เข้าท่า กล้าไหมฮะ กล้าไหม <laughs> ด้วง มะพร้าวนะฮะ ด้วงมะพร้าว มันกินมะพร้าวนะครับ <laughs> ด้วงสาคูทางใต้ภาคใต้เขาเรียกว่าด้วงสาคู